สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมเซลชา Honda Big Wing นครสวรรค์อีกเช่นเคยครับ เป็นที่แน่นอนครับว่าวันนี้เราเปิดตัวกับรุ่น NT 1100 จาก Honda Big Bike นะครับ เป็นที่ทราบราคากันดีอยู่แล้วว่า ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 515,000 บาทเท่านั้นเองครับ กับเครื่องยนต์ 1,100 ซีซี 2 สูบเรียง ระบบเกียร์ DCT หน้าจอแบบสัมผัส 6.5 นิ้ว มาพร้อมระบบ Cruise Control โหมดการขับขี่ 5 โหมด ระบบอุ่นแฮนด์ สามารถเชื่อมต่อกับ Apple CarPlay หรือ Android Auto ได้เลยนะครับ พิเศษสุดๆครับ ตัวแต่ง Limited Edition พร้อมกล่อง 3 ใบ ในราคาเพียง 599,500 บาท สำหรับลูกค้าที่จองภายในวันนี้ถึง 10 เมษายนนี้เท่านั้น รถทัวริงแนวใหม่ที่ไม่เหมือนใครและไม่มีใครเหมือน เงื่อนไขเดียวกับมอเตอร์โชว์ฟรีทะเบียนพรบดอกเบี้ย 3.29%ต่อปี สนใจเป็นเจ้าของได้แล้ววันนี้ที่ Honda Big Wing นครสวรรค์ ติดต่อเซลชา โทร 090-888-4653 The New Touring Era NT 1100